สวัสดีครับก็เนี่ยสวัสดีมื้อเดียวพี่น้องครับวันนี้ครับอยู่กับช่องครัวคุณตั๋วคือเราพี่น้องครับมื้อนี้สิพามากินแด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 นหมูกะทะพี่น้องนะครับมึงตัดทรงผมใหม่เดี๋ยวนี้ <laughs> คุณลุนอยู่พี่น้องเลยนะครับมาพี่น้องมานะครับ
วันนี้ไปหลายที่มาก
วันนี้ไปธุระมาครับเมืองชลบุรีครับนี่ครับก็เลยแวะหมูกะทะเป็นสุดพี่น้องนะครับบ่มีอย่างไรดอกนะ
ของเด็กหน่อย
นะ อันนี้ของกินเลี้ยงหน่อยครับนี่กุ้งกิ้งปลาหมึก
แวะหมูกะทะ
แต่หมูกะทะสั่งกิโลพี่น้อง
แวะหมูกระทะ
เอา
ร้านใหม่
นะครับเอามาเบิ่งครับ
แวะหมูกระทะร้านร้านใหม่
อุ้ย
ร้านใหม่
อืมอันนี้ก็ผักครับพี่น้องผักกินแบบบรรยากาศกินเอาบรรยากาศนะพี่น้องยามแลงๆกันกินเด็กก็นี่แม่บ้านเพิ่นว่าบ่ย่อยพี่น้องก็เลยได้ใส่เบิ่งพุ่นเบิ่งทรงผมเพิ่นโอ้ยพี่น้อง
โอ้ย
ขี้คูอันโน้นี่ดื้อตานาย <laughs> ทรงผมทรงนี้ได้กินหรือยังไหน
หนูกินปูอัดแล้วหนึ่งชิ้น
ได้กินแล้วได้กินแล้วมาครับ <coughs> กำลังห่อนเลยพี่น้องครับไฟเนี่ยกับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพี่น้อง
มื้อนี้ย่างเตาอันเตาถ่าน
นะ โอ้ของพ่อหายไปไหน
ถ้วย
<laughs> บ่ได้ถ่วยน้ำมูได้ปะเนี่ยมาพี่น้องมาโอ้นี่ครับง่ายๆนะพี่น้องหน้าหนาวลมรู้สึกว่าสีว่อยๆพี่น้องลมมาทางพุ่นครับอุ้ยแก่ลงพักนะครับอืมทั้งหมดเลยแก่ลงพักเด้อลงพักนะครับติดกับบ้านเลยพี่น้องลมหนาวว่อยๆมาแล้วพี่น้อง
คือเป่าคักแท้
อืม <laughs> โอ้คือเป่าหักแต่
สตรอเบอรี่ด้วย
ผมบอก
มีไข่ด้วยนะ
เอาพี่น้องโอ้อยากให้พี่น้องเห็นหน้าคิดทอดคิดถึงกันนะครับมาพี่น้องมาสดน้ำมันฮ้อนกันครับอืมเพียโอ้ซิมมาก่อน
ร้าน ร้านนี้กินเทื่อแรก
ใช่
เปิดใหม่
เขาเปิดไหมพี่น้อง
เหมือนกันนั่นแหละ
ร้านหมูกะทะอันสองกิโลเปิดไหม
ก็เหมือนหลายร้านนั่นแหละ
นะครับเอาตำๆหน่อยนะพี่น้องนะฝ่ามันนั่นๆนะครับมันทายอนเสียงฟังฟังพุ่นกันตาเป็นตกดินพอดีนะครับไม่ไหนพี่น้องตัดทรงผมใหม่พุ่นเลยเคี่ยงหลายนะครับเคี่ยงหลายมันยาวหลายนะครับเลยตัดเองนะครับบ่กล้าไปร้านเขาเจ้าหรอกนะครับมาพี่น้องสิบาซิมจะค่ำครับแล้วจากนี้เราก็สิบ่ได้ถ่ายจบด้วยพี่น้องนะบ่ได้สิบ่ได้ถ่ายจบถ่ายแบบมันรวดรัดตัดตอนแล้วก็สิไปพอบักนาวพี่น้องเอิ้นบ่นเพาะเสียวเปลี่ยนถุงให้มันนะครับซื้อถุงบักนาวมาครับถุงพอช้ำมาสิเปลี่ยนหลายอย่างอยู่ทั้งบักมีบักนาวล่ะพี่น้องนะครับซอยกันเฮ็ดไป
แล้วก็เปลี่ยนกระบองเพชร
อืม ว่าสิไปขุดโคกหนองนาพี่น้องในโครงการฟรีน้ำข้าเจ้านะครับกรมพัฒนาชุมชนที่ขุดโคกหนองนาประมาณไร่หนึ่งพี่น้องนะครับก็เตรียมเตรียมแปลงมาแล้วล่ะนะเดี๋ยวประมาณปนมาประมาณธันวาปะนะครับคันโควิดเศร้าธันวาก็สิกลับบ้านนะพี่น้องกลับไปเยี่ยมบ้านอยู่แต่ถ้าบ่เศร้าก็เฮ็ดจังไดก็ก็ดี <laughs> ก็อยู่ไปจังซี่ที่พี่น้อง นะครับแต่ก็เตรียมต้นไม้นะครับหนึ่งเตรียมต้นไม้โอ้หลายอย่างครับบักมีบักม่วงนะครับหลายอย่างหลายประเภทนะครับเดี๋ยวก็เสียไปปลูกนะกับที่กับเตรียมไว้ตะกงตะไคร้ก็เตรียมไว้แล้วพี่น้องนะครับ
แล้วก็กระบองเพชรด้วย
เอา กระบองเพชรนะครับอุ้ยปลูกไปหลายได้พี่น้องพุ่น
กระบองเพชรกับน้องมี
ฟังพุ่นเด้อ
กระบองเพชรของน้องมีสุข
อยู่หน้าบ้าน นะครับ ไม้ดอกไม้ประดับเพิ่นว่าทั้งไม้ดอกไม้แดกน้ำพี่น้องนะครับเฮ็ดปลูกมัดทุกอย่างนะครับ
เพราะว่าหนู
อ่า
น้องมีสุขอยากปลูก
แม่นครับพาเด็กหน่อยปลูกน้ำนะครับ เด็กหน่อยนักเรียนกับบริพาปลูกกับผ้าลูกสาวนี่นะครับก็ไปแม่บ้านเพิ่นปลูกเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ครับบ่บ่หลายห่างอันเกินไปก็นี่ก็ขออนุญาตกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับโซยโดยความคิดฮอดนะครับก็เลยมาประกาศให้พี่น้องรับทราบนะครับอ่ามื้อนี้ได้กินเมนูหมูกระทะพี่น้องอาจสิลงให้พี่น้องเมืองประมาณเย็นๆหมดเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิฟ้าวกินฟ้าวเวทธุระก่อนครับมื้อนี้ครับช่องครัวคุณตั๋วฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อพี่น้องเด้อให้แม่ตุ๊กกี้นะครับน้องมีสุข Channel พุ่นน่ะโอ้ยนางใส่เบิ่งพี่น้องอ้วนน่ะกึบกับกินเป็นตาแซ่บแห้งครับเดี๋ยวพอกันในโอกาสหน้าพี่น้องเดี๋ยวตั้งกล้องถ่ายดีๆกับเมนูหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครั
ค่ะ
บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับพี่น้องครับ